สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาทำปลาหมึกยัดไส้นึ่งมะนาวกันนะคะ โอเคค่ะ มาลงมือทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะนำปลาหมึกนะคะ เราจะเลือกเอาปลาหมึกที่สดนะคะ ถ้าเมืองไทยก็คงไม่ยากที่จะหา แต่ที่อเมริกาเราก็ซื้อมาจาก freezer นั่นแหละค่ะ เราก็จะมาล้างน้ำนะคะ โดยการดึงกระดองมันออก แล้วก็ข้างในมันมีอะไรเราก็ดึงออกมา ถ้าเป็นไข่เราเก็บไว้นะคะ เก็บไข่นี่อร่อยค่ะ หนังปลาหมึกเราจะเก็บไว้เพื่อความสวยงามนะคะ ไม่ต้องเอาออกค่ะ หลังจากที่เราล้างเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเทน้ำทิ้ง และเราก็จะล้างอีกน้ำหนึ่ง แล้วก็เอาเกลือมาล้างเพื่อที่จะให้ดับกลิ่นคาวค่ะ หลังจากที่เราใส่เกลือลงไปแล้วนะคะ เราก็จะขยำขยำหน่อยนึง หลังจากนั้นเราก็จะเอาปลาหมึกออกจากน้ำ แล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ ทีนี้เราจะมาเตรียมหมูยัดไส้นะคะ เราก็จะมีหมูสับให้ละเอียด แล้วก็มีวุ้นเส้นนะคะ แล้วก็มีไข่อีกหนึ่งฟอง ตามด้วยน้ำปลานะคะ ระวังอย่าให้เค็มนะคะ แล้วก็พริกไทยป่นค่ะ ล้างมือให้สะอาดนะคะ แล้วก็เอามือเราลงไปคลุกเลยค่ะ มันจะได้เข้ากันได้ดีขึ้น อันนี้เป็นไม้กลัดนะคะ เราจะเอามากลัดปลาหมึกหลังจากที่เรายัดไส้เพื่อที่จะไม่ให้ไส้ของมันทะลักออกมาค่ะ จากนั้นเราก็จะเอาเนื้อหมูที่เราปรุงเสร็จแล้วมายัดไส้ปลาหมึกเลยนะคะ ปลาหมึกก่อนที่เราจะนำมายัดไส้นะคะ เราจะตัดตรงปลายแหลมของมัน เพื่อที่จะให้เวลาเรานึ่งจะได้ระบายอากาศได้นะคะ ตัดแค่นิดเดียวค่ะ หลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วเราก็จะเอาหมูยัดเข้าไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ยัดให้แน่นให้ตัวพองแบบนี้เลยนะคะ เราจะนำปลาหมึกทุกตัวนะคะ มายัดไส้เหมือนกันค่ะ หลังจากที่เรายัดไส้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาซึ้งมาตั้งไฟจนน้ำเดือดนะคะ หลังจากน้ำเดือดเสร็จแล้ว เราก็จะเอาปลาหมึกที่เราทำไว้ลงมานึ่งเลยค่ะ เราจะใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีในการนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ไม้ที่เราเตรียมเอาไว้จะมากลัดเพื่อที่จะไม่ให้หนวดปลาหมึกหลุดออกมาจากตัวปลาหมึก และก็ไม่ให้ไส้ทะลักออกมาข้างนอกนะคะ ในระหว่างที่เราคอยปลาหมึกนึ่งอยู่นะคะ เราก็จะมาเตรียมน้ำจิ้มที่จะราดปลาหมึกของเราเลยค่ะ น้ำตาลปี๊บที่ละลายน้ำนะคะ น้ำกระเทียมดองค่ะ น้ำมะนาว น้ำปลา รสชาติของน้ำจิ้มนะคะ เปรี้ยวนำเค็มตามค่ะ กระเทียมสับให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ พร้อมกับพริกสับให้เป็นชิ้นหยาบๆค่ะ เราก็เอาส่วนผสมทั้งหมดนี้ผสมเข้ากันหมดเลยค่ะ หลังจาก สิบห้า นาทีผ่านไปนะคะ ปลาหมึกของเราก็จะได้ที่แล้วค่ะ นี่ค่ะ ตัวอ้วนจ้ำม่ำน่าทานมากเลยค่ะ หลังจากที่เรานึ่งเสร็จแล้วนะคะ ปลาจะคายน้ำออกมาเยอะมาก เราไม่เอาน้ำ เราจะเทน้ำทิ้งนะคะ ก็จะนำปลาหมึกที่นึ่งเสร็จแล้วนะคะ มาหั่นมาบั้ง ไม่ต้องหั่นขาดนะคะ จะบั้งข้างหนึ่ง แล้วก็อีกข้างหนึ่งให้เหลือติดกันไว้ค่ะเราจะเอากะหล่ำที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ มารองจานก่อน แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเอาปลาหมึกมาวางข้างบนค่ะ แล้วราดด้วยน้ำจิ้มที่เราทำเอาไว้นะคะ จากนั้นเราก็จะเอาปลาหมึกมานึ่งต่ออีกสองนาทีนะคะ เพื่อที่จะให้น้ำจิ้มเข้าไปในตัวปลาและที่จะทำให้รสชาติดีขึ้นค่ะหลังจากสองนาทีผ่านไปค่ะ ปลาหมึกของเราก็จะได้แบบนี้ เราก็จะยกออกแล้วก็จัดจานกันเลยค่ะ จะรองจานด้วยผักนะคะ อันนี้วันนี้ใช้กะหล่ำซอยเป็นชิ้นบางๆ แล้วก็เอามาวาง แล้วเราก็จะเอาปลาหมึกวางข้างบนนะคะ น้ำซอสเราก็จะนำมาราดปลาหมึกอีกทีค่ะเราจะเอาน้ำซอสหรือว่าน้ำจิ้มของเรามาราดตรงตัวปลาหมึกอีกทีนะคะ เพื่อที่จะให้เข้มข้นขึ้น อร่อยจี๊ดจ๊าดมากขึ้นค่ะ อืม ดูแล้วน้ำลายไหลเลยค่ะ เอามะนาวที่เราเตรียมและหั่นไว้เป็นแว่นๆนะคะ มาตกแต่งจานค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ปลาหมึกยัดไส้นึ่งมะนาว ออกมาสะสวยเลยค่ะ หน้าตาดี ชิมแล้วก็อร่อยด้วยค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามชม ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกๆท่านค่ะ พบกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ